สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
วันนี้เวลา 17:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางทีซีทามูลูเกทายีมาม ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปียประจำประเทศไทย นางทีซีทามูลูเกทายีมามได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปียประจำสาธารณรัฐอินเดียด้วย เวลา 17:21 น.นายริอาด ริดิ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐตูนิเซียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐตูนิเซียประจำประเทศไทยนายริอาด ริดิได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตูนิเซียประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียด้วย เวลา 17:26 น.นายมุนซึงฮยอนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนายมุนซึงฮยอนเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน เวลา 17:33 น.นายโจนาธานเดลคิงซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย นายโจนาธานเดลคิงเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศและการค้านิวซีแลนด์ ดูแลรับผิดชอบโครงการให้ความช่วยเหลือของนิวซีแลนด์และความสัมพันธวิภาคีกับประเทศในภูมิภาคแปซิฟิกมาก่อน เวลา 17:37 น.นายเออร์เนส รามิวซิโย ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียว ญี่ปุ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐรวันดาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐรวันดาประจำประเทศไทยนายเออร์เนส รามิวซิโย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐรวันดาประจำญี่ปุ่นด้วย